สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บผักนะคะ มาเก็บผัก อันนี้แป้งนี้นะคะ จะเป็นหอมชีนะคะ หอมชี อันนี้จะเป็นหอมนะคะ หอม ฝั่ง ทางด้านนี้นะคะ ฝั่งทางด้านนี้จะเป็น ผักโหระพา ผักโหระพาแล้วก็ ผักสาระแหน่ ไว้กินกับลาบค่ะ เห็นมุจลินหน้าแล่ๆอย่างนี้นะคะ อยู่ใต้ฟ้า เก็บผักเก็บ อะไรไปส่งตลาดนะคะ วันละ100 200พอได้ค่าขนม เก็บผักก่อนนะคะ ตั้งใจวันนี้จะมาเก็บผักบุ้งไว้ผัดนะคะ ส่งแม่ค้าด้วย จะให้ดูแปลงผักบุ้งนะคะ หันมาทางนี้อีกนิดนึง นู่นแหละค่ะ แปลงผักบุ้ง ผักบุ้งตอนนี้นะคะ เจริญเติบโตดีมากค่ะ เพราะว่าน้ำฝนก็ได้นะคะ แต่เสียอย่างเดียวหญ้าจะเยอะค่ะ หอมเดี๋ยวนี้กิโลแพงนะคะ หอมชีต้นหอม แต่ว่าคนที่กินเจเขาไม่กินหอมนะคะ แต่เราปลูกส่งขายตลาดนะคะ โอ้ยลื่นลื่น อันนี้เนี่ยเรากางแสลมเพื่อว่าไม่ให้ฝนตกชะหน้าแปลงผักนะคะ ในต้นหอมชีนะคะ แปลงหอม อันนี้โหระพานะคะ โหระพา ส่งมัดละ5 บาท 5 มัดซาว มัดละ4 บาทนะคะ ต้นหอมก็ขายเป็นกิโล หอมชีก็ขายเป็นกิโล แต่ถ้าเรามัดเป็นมัดขาย5 บาท 5 มัด20 5 มัด20นะคะ ขายส่งตามตลาดขายแม่ค้าขายของชำนะคะ อันนี้จะสวนลิ้นจี่นะคะ สวนลิ้นจี่ ตอนนี้มาเก็บผักไปไว้กินก่อน ค่ำๆสักหน่อยก็จะเก็บผักส่งนะคะ เดี๋ยวจะทางฝั่งทางนู้นจะเป็นสวนมะละกอ เดี๋ยวตอนนี้จะไปเก็บแก้วมังกรไว้กินไว้ไหว้นะคะ อันนี้จะเป็นแปลงน้อยหนานะคะ แก้วมังกร ดอกสวยไหมคะ อันนี้จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ผู้น้อยชอบดอกแก้วมังกรนะคะ ว่ามันสวยเหมือนดอกโป๊ยเซียนนะคะ โบตันอะไรอย่างเงี้ย ดอกโบตัน ไม่ใช่ดอกโป๊ยเซียน ดอกโบตัน กินแล้วจะระบายดีๆนะคะ แก้วมังกรนี่ ออกดอกสวยเลย พอยิ่งฝนตกนะคะ น้ำได้ ขี้ไก่ได้ ออกดอกเยอะเลยเห็นไหมคะ อันนี้จะแปลงผักบุ้ง อันนี้เพิ่งจะปลูกได้ประมาณ 2 อาทิตย์ แต่ว่าหญ้าจะเยอะนะคะ ดอกแก้วมังกร เดี๋ยวผู้น้อยจะเก็บแก้วมังกรก่อน โอ้ อากาศร้อนมากเลย ผลไม้ของเรานะคะจะปลอดสารพิษค่ะ หวานธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ สวยๆเลย ขายถูกๆค่ะ กิโล 20 บาทเองค่ะ จ๊ะเอ เก็บผักเต็มตะกร้าแล้ว เราจะพาไปดูสวนหน่อไม้นะคะ อันนี้จะเดินผ่านสวนแปลงผักบุ้งนะคะ อันนี้จะสวนลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ประมาณ 60 ต้น ปลูกไม่เยอะ ขอให้ออกทุกต้นค่ะ ผลผลิตพอได้อยาก พอได้กิน พอได้เฮ็ด พอได้ทาน เพิ่นว่า ผลทางนี้จะเป็นสวนกล้วยนะคะ จะแบ่งโซน โหระพากับผักแมงลักจะปลูกใกล้กันไม่ได้นะคะ ตรงนี้ในเนื้อที่ประมาณ 8 ไร่ แบ่งเป็นปลูกผักสวนครัว ขายหมุนเวียนไปนะคะ ตรงนู้นจะเป็นกล้วย เขาจะเดินผ่านสวนยาง สวนยางก็ไม่เยอะ พอได้แก้ขัด ช่วงนี้มุจลินไม่ได้ค่อยออกสื่อ เพราะว่าดำนาหน้าแล้หน้าดำ ปีนี้ อยู่ในไฮ่ในนา อยู่ในสวน ไม่ได้ไปไหน ออกจากหน้านาก็ไปหาเห็ด เก็บเห็ด กินประทังชีวิต โอ้ เว้าคือเนาะพี่น้องเนาะ กินประทังชีวิตว่าซั่น เฮ้ย ฮ้อน ตอนนี้ดำนาเสร็จแล้ว เพิ่งจะเสร็จค่ะ อันนี้หน่อไม้กิมซุง ปลูกพอได้อยากพอได้กิน นั่นจะเป็นกล้วย ป่ากล้วย รกมากเลย เพราะว่ามัวแต่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา อันนี้แปลงมะละกอ เอาบาดนี้ กินลงไปพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิกิน ซื้อก็ขาย มะละกอ เอากี่ลูกดี อยากก็มาเอา ไม่มีลูกสุกเลย มะละกอช่วงนี้กินสุกไม่อร่อยค่ะ เพราะว่าฝนตกมันทำให้จืดค่ะ มะละกอ สวนมะนาวก็รกรก เอามะละกอไปไว้ตำกินเที่ยง สักลูกพอ เอาลูกไหนดีเอ่ย เอาลูกไหนดี ลูกนี้ดีไหมคะ ลูกนี้ดีกว่า พอเหมาะเหมาะ เอากับมะนาวเจาะเจาะบักพริก 2 เม็ดพอ กินเผ็ดไม่ได้แสบท้อง สำหรับคลิปเก็บผักวันนี้ ไว้ไปไว้ในครัว เพราะว่าสวนกับแปลงผักไกลจากบ้าน นานๆจะเข้ามาเอาไว้ในตู้เย็น ส่วนมากก็มาเก็บผักทุกวันนั่นแหละค่ะ ก็เก็บไปไว้เวลาอยากกินตอนไหนก็กิน หน่อไม้กิมซุงหน่อใหญ่ๆ เอาสักหน่อดีไหมวันนี้ แต่รู้สึกว่าไม่อยากกินแกงแล้ว เอาไว้ผัดเผ็ดดีไหมเอ่ย สำหรับคลิปวันนี้ ดูสวนมุจลินท์ สนุกสนานกับวิถีชีวิต ของมุจลินท์กินเจ ผู้หญิงหน้าเล่ๆคนนี้นะคะขอจบคลิปวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อสวัสดีค่ะ